27 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือไม่คะว่านักกีฬาที่มีชื่อเสียงโด่งดังระดับโลกอย่างเดวิดเบคแฮมหรือว่าโรนัลโดนี่นะคะเขาทำประกันขาเขาไว้ในวงเงินที่สูงมากๆเลยนะคะทำไมเขาถึงต้องทำไว้
Oh my
เพราะว่า
god.
เขาเล็งเห็นว่าในอนาคตถ้าหากว่าวันหนึ่งเกิดอะไรขึ้นกับเขาแล้ว เขาไม่สามารถที่จะเล่นกีฬาต่อได้รายได้เขาขาดไปอย่างนี้ค่ะเขาจะทำยังไงให้วันหนึ่งถ้าเกิดมันเป็นอย่างนั้นขึ้นมาแล้วเขาไม่สูญเสียรายได้ เขาก็เลยเลือกที่จะทำประกันไว้ในวงเงินที่สูงที่สุดที่เขาสามารถทำได้เลยนะคะ แล้วก็นักแสดงอีกนะคะ ก็จะมีอย่างเช่นเจนนิเฟอร์โลเปสเขาก็ทำประกันสะโพกไว้นะคะ เพราะว่าเขามีชื่อเสียงในเรื่องของเป็นคนที่สะโพกสวยมากนะคะ โดดเด่นมากนะคะ เขาทำวงเงินคุ้มครองสูงถึง 27 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เยอะมากลองคูณเป็นเงินบาทแล้วจะรู้ว่ากี่บาทนะคะ เยอะมากคิมคาเดเชียนก็เหมือนกันค่ะทำประกันในวงเงินไว้ที่ 21 ล้านเฉพาะสะโพกนะคะ นี่ยังไม่รวมอวัยวะอื่นๆ ที่เขาได้ทำไว้นะคะ ยังไม่รวม ชีวิตของเขานะคะ นี่เฉพาะอวัยวะนะคะสำหรับของกรุงไทยแอกซ่าเองก็มีเช่นกันนะคะสำหรับคนไหนที่แบบเห็นว่าอวัยวะของตัวเองสำคัญนะคะ อย่างเช่นนักกีฬาของในไทยเอง หรือว่าพ่อค้าแม่ขายที่ต้องใช้มีดหรือต้องเกษตรกร หรือว่าใครที่ต้องใช้อวัยวะส่วนใดที่แบบคิดว่าอวัยวะส่วนใดมันสำคัญสำคัญ หรือแม้กระทั่งคนที่อยู่ในออฟฟิศนะคะ นั่งทำงานอยู่ต้องใช้เมาส์คลิกเมาส์อะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าต้องใช้สายตาเยอะๆอย่างเงี้ยนะคะ บางคนก็ขับรถอะไรอย่างเงี้ยก็กลัวว่าแบบเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาแล้วขาของเราอะค่ะไม่สามารถที่จะขับรถต่อได้แล้วเราจะเอารายได้จากไหนนะคะ อันนี้ก็มีประกันตรงนี้ให้เหมือนกันค่ะ เรียกว่าประกันอวัยวะส่วนสำคัญของเรานะคะ อันเนี้ย ดาด้าก็เลยลองคำนวณมาให้นะคะ ค่าเบี้ยถูกมากในวงเงินความคุ้มครองอวัยวะนะคะ คุ้มครองอวัยวะ 1 ล้านบาท ค่าเบี้ย 3,000 ต่อปีโอ้ยถูกมากๆนะคะ เฉลี่ยต่อเดือนแล้วเท่าไหร่เองเนี่ย เฉลี่ยต่อเดือนละเดือนละ 270 นะคะ ได้ความคุ้มครองอวัยวะสำคัญของเราในวงเงิน 1 ล้านบาทนะคะ ทีนี้เขาก็จะแบ่งแยกออกมาค่ะว่าเขาจะคุ้มครองการสูญเสียอวัยวะของเราเนี่ยอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเล่าต่อให้ฟังเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะคะ แต่บอกได้เลยว่าคุ้มค่ามากๆแน่นอนค่ะ แล้วสามารถทำได้ยาวๆไปจนถึงอายุ 64 ปี แล้วก็คุ้มครองยาวจนถึง 65 เลยค่ะ